ครับอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์นะครับก็ อะห์ลันวะซะฮลัน วะมัรฮะบันบิกุม ยินดีต้อนรับนะครับเข้าสู่วิชาภาษาอาหรับนะครับแบบออนไลน์ ครับวันนี้ ก็เป็นชั้นม หนึ่ง นะครับเราก็มา เข้าสู่เนื้อเรื่องแล้วนะครับจากที่เราได้ฝึกในการพูดทักทาย แล้วก็ฝึกในการพูดแนะนำตัวเองเป็นภาษาอาหรับนะครับ ก็ก่อนที่จะเข้าสู่เนื้อหานะครับเรามาดูข้อตกลงกันใหม่นะครับ ก็หลังจากที่อุสตาซเนี่ยได้ให้เราใช้ ช่องทาง ของ Facebook นะครับแล้วก็มาเปลี่ยนเป็น ช่องทาง ไลน์ นะครับเพื่อ ความง่ายในการส่งงานและก็ การเช็คชื่อนะครับเดี๋ยวก็จะมีการ โทรนะครับในการเช็คชื่อนักเรียน แล้วก็ นักเรียนเตรียมทำศัพท์มานะครับในการเช็คชื่อ จากนั้นเนี่ยเราก็จะมา ให้เราเนี่ยดูวิดีโอนะครับจากนั้นเราก็ ให้นักเรียนเนี่ยถ่ายรูปงานที่ครูให้ทำ แล้วก็สร้างเป็นอัลบั้มโดย ชื่ออัลบั้มเนี่ยเป็นชื่อของนักเรียนเองนะครับ แล้วก็กดเพิ่มรูปเข้าไปถ้ามีงานใหม่เข้ามานะครับ ถ้ามีข้อสงสัยก็สามารถสอบถามได้ในกลุ่มไลน์ได้เลยนะครับผม โอเคนะครับ โอเคนะครับวันนี้เรามาเปิดไปที่หน้าที่เจ็ดนะครับ เราจะมาเรียนรู้กันในหัวข้อ อัตตะอารุฟนะครับการทำความรู้จักนะครับ การทำความรู้จัก นะครับ เดี๋ยวนะมา มาฟังอุสตาซอ่านกันก่อนนะครับ อ่าอัลมุดัรริสนะครับอัลมุดัรริส อัสสลามุอะลัยกุม อัตตะลามีซุ วะอะลัยกุมุสสลาม ยามุดัรริส อัลมุดัรริส ฮาซาอับดุลลอฮ์ ฮุวะปากีสถานี อัลมุดัรริส ยาอับดุลลอฮ์ ฮาซามุฮัมมัด ฮุวะอันโดนีซี อับดุลลอฮ์ อะฮลันมุฮัมมัด มุฮัมมัด อะฮลันวะซะฮลันยาอับดุลลอฮ์ นะครับ ทีนี้มาดูความหมายกันนะครับ ความหมายนะครับ คุณครูนะครับมุดัรริสนี่ก็คือคุณครูนะครับมาท่านแรก อ่านี่นะครับคุณครูมุดัรริส อัสสลามุอะลัยกุมก็คือ ขอความสันติจงมีแด่ท่านนะครับ ต่อไปตะลามิส ตะลามิสนี่ก็คือ นักเรียนนะครับนักเรียนหลายๆคนนะครับนักเรียนหลายคน ตะลามิสนักเรียนก็ตอบบอกว่าขอความสันติจงมีแด่ท่านเช่นกันครับวะอะลัยกุมุสสลาม ยามุดัรริสก็คือโอ้คุณครูนะครับอ่าครูก็ไม่ได้ใส่มานะครับไม่เป็นไร นะครับ ยามุดัรริสก็คือโอ้คุณครู ต่อไปครับ มุดัรริสก็ตอบกลับนะคุณครูตอบกลับว่าฮาซาอับดุลลอฮ์นี่คืออับดุลลอฮ์ ฮุวะปากีสถานีเขานะครับเขา เป็นคนปากีสถาน นะครับ ต่อไป คุณครูก็ตอบพูดต่อนะครับว่า ยาอับดุลลอฮ์ก็คือโอ้อับดุลลอฮ์ ฮาซามุฮัมมัดนี่คือมุฮัมมัด ฮุวาอันโดนีซีย เขาเป็นคนอินโดนีเซียนะครับ ต่อไป อับดุลลอฮ์ ก็ ตอบกลับมาครับว่า อะห์ลันมุฮัมมัดอ่าอะห์ลันก็คืออะห์ลันนี่ก็คือยินดีนะยินดีที่รู้จักนั่นเองนะครับ อะห์ลันมุฮัมมัดคือยินดีที่รู้จักมุฮัมมัดนะครับ เอ่อมุฮัมมัดก็ตอบว่า อะห์ลันวะซะห์ลัน อับดุลลอฮ์ ก็คือยินดีเช่นกันนะครับยินดีที่รู้จักเช่นกันนะครับอับดุลลอฮ์ อ่านะครับบางอันก็มีชื่อนะครับเป็นชื่อกูก็ไม่ได้แปลไปนะครับก็ให้พวกเรา เขียนความหมายลงไปนะครับในด้านล่างด้านล่างคำนี้เลยนะครับ คำนี้แปลว่าอะไรเราเขียนความหมายลงไป นะครับเดี๋ยวคาบหน้าเราก็จะมา เขียนคำศัพท์แล้วก็มาฝึกอ่านกันนะครับวันนี้ก็ ให้พวกเราแปลก่อนนะครับผม เราเวลาเรียนนะครับเราตอนนี้ก็เหลือคาบละครึ่งชั่วโมงนะครับฉะนั้นก็ ให้เราใช้ครึ่งชั่วโมงนี้นะครับในการ แปลความหมายตรงนี้นะครับจากนั้นเราก็ถ่ายรูปนะครับ ถ่ายรูปแล้วก็ ส่งมาในนี้ได้เลยนะครับอ่า นะครับถ่ายรูปแล้วก็ ส่งมาเป็นอัลบั้มนะเป็นชื่อของนักเรียนเองนะครับแล้วก็พอมาโรงเรียนปุ๊บ ครูก็จะมาตรวจอีกครั้งหนึ่งนะครับผม โอเคนะครับสำหรับ วันนี้ก็แค่นี้นะครับขอให้เราทุกคน ดูแลสุขภาพด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืม ทำงานส่งด้วยนะครับงานไม่ยากนะครับวิชาภาษาอาหรับ นะครับเขียนในหนังสือได้เลยนะครับ สำหรับวันนี้นะครับก็อิลาลิกออีมาอัสสลามะอัสสลามุอะลัยกุม วะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ครับ